สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำกลุ่มสินค้าที่เป็นก้านถังเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้านะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดหลายรุ่นและก็หลายยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยครับว่ามีรุ่นไหนและยี่ห้ออะไรบ้างครับผม ก็เริ่มจากยี่ห้อซีเมนต์ก่อนเลยครับ ยี่ห้อซีเมนต์ก็จะมีรุ่น 30 มิลแบบนี้นะครับ แล้วก็รุ่นเล็กแบบนี้นะครับผม เกลียวยึดก็จะเป็นแบบเกลียวนอก และก็เกลียวในแบบนี้นะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในเรื่องของยี่ห้ออิเล็กโทรลักสำหรับกลุ่มก้านถังเครื่องซักผ้านะครับ ยี่ห้ออิเล็กโทรลักก็จะมีด้วยกันทั้งหมดหลายรุ่นนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นแกนคอ 35 มิลนะครับ 25 มิล 30 มิลนะครับ วิธีการดูนะครับว่าของเรากี่มิลให้วัดจากจุดคอล่างแบบนี้นะครับ เราจะลงรายละเอียดไว้ว่า 35 มิล อย่างตัวนี้ครับ 35 มิล วัดแบบนี้นะครับ ใช้เวอร์เนียวัด แล้วก็ที่สำคัญครับผม เราต้องดูลักษณะของก้านนะครับ ว่าของเราเป็นก้านแบบไหนนะครับ มุมขึ้นบน มุมลงล่างแบบนี้นะครับ จุดยึดน็อตเป็นกี่จุด อย่างเช่น จุดยึดน็อตแบบนี้ 2 จุดเห็นไหมฮะ แล้วก็จุดยึดน็อตที่เป็นจุดเดียวแบบนี้ด้วยนะครับ ให้สังเกตทุกจุดนะครับ รายละเอียดสินค้า โอเคครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นยี่ห้อ Samsung นะครับสำหรับ Samsung ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ แต่ละรุ่นให้ดูรายละเอียดสินค้าอย่างที่ผมแนะนำไปเลยครับให้ดูเรื่องของขนาดความ โตของแกนนะครับ ความสูงนะครับ ปีกกว้างขนาดเท่าไหร่ และก็จุดยึดที่เป็น 1 จุด 2 จุดแบบนี้นะครับ จุดยึดที่เป็นยึดกับถังนะครับผม รวมไปทั้งมุมบนที่เป็น paper แบบนี้ครับผม และก็แบบฟันเฟืองแบบนี้ให้ดูรายละเอียดสินค้าให้ดีนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับผมตำแหน่งก้านถังเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับผมเขาจะอยู่ด้านหลังของตัวถังแบบนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะเป็นยี่ห้ออิเล็กโทรลักแล้วก็ยี่ห้อซีเมนต์โดยส่วนใหญ่อาการเสียนะครับผมก็จะมีอาการหมุนที่สั่นนะครับ แล้วก็เสียงดังผิดปกติ อาการแบบนี้มีความเป็นไปได้สูงว่าก้านถังเครื่องซักผ้าของเราเสียครับ ก็สามารถตรวจเช็ค แล้วก็เปลี่ยนได้เลยครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจก้านถังเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้า ทางบริษัท KSP และมีจัดจำหน่ายทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada LINE @ Facebook รวมไปทั้งหน้าร้านถนนพุทธมณฑลสาย 5 ในแฟคตอรี่แลนด์ 2 ซอย 3 และถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์เพจของบริษัท KSP ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ